ถ้าผมเลือกได้ผมก็อยากเข้าพวกจุฬาหรือมหาลัยที่ดังๆ
ผมว่าไม่จำเป็นนะครับ
เขาไม่บังคับผมเท่าไหร่นะครับ ขอให้แบบตั้งใจเต็มที่
เราเลือกที่จะชอบหรือจะทำอะไรก็ไปในทางนั้นเลยอะค่ะ จะไม่ค่อยจะไขว้เขวไปกับเพื่อนสักเท่าไหร่
อยากจะเรียนแบบ marketing แบบการการค้าขายกับต่างประเทศ
ผมอยากเป็นแบบ เจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงแรมอะไรอย่างงี้
ทำไมต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อ ทำไมต้องตามคนอื่น ทำไมไม่ตัดสินใจด้วยตัวเอง ในโลกปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางด้านธุรกิจมีความก้าวหน้าและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ เข้ามามีบทบาทและมีความเกี่ยวข้องมากขึ้น ทำให้มีการแข่งขันทางด้านธุรกิจตลอดเวลา และมีแนวโน้มมากขึ้น แต่บุคลากรที่มีความรู้และความสามารถที่จะช่วยพัฒนา เปลี่ยนแปลงทางด้านธุรกิจยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของทั้งภาครัฐและเอกชน ขาดบุคลากรที่จะมาประกอบอาชีพในวงการธุรกิจและอุตสาหกรรมจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้ วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ College of Innovation and Management ได้มองเห็นถึงความสำคัญที่จะมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรที่มีความรู้และความสามารถนำไปพัฒนาประเทศและต่อยอดทางธุรกิจให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภายใต้ปรัชญาที่ว่ามีภูมิปัญญา ภูมิธรรม ภาวะผู้นำ พัฒนาสังคม ปัจจุบัน วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ ได้ดำเนินการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และระดับปริญญาเอก ระดับปริญญาตรีภาคปกติ หก หลักสูตร ภาคพิเศษ ห้า หลักสูตร ระดับปริญญาโท ห้า หลักสูตร และระดับปริญญาเอก สอง หลักสูตร ทุกหลักสูตรมุ่งที่จะพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ และนำไปพัฒนาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างแท้จริง ระดับปริญญาตรีแบ่งออกเป็น หก หลักสูตรวิชาได้แก่ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการคุณภาพ ปัจจุบัน บุคลากรที่มีความรู้ในด้านการจัดการคุณภาพ เป็นที่ต้องการของทั้งภาครัฐและเอกชน วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ จึงเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการคุณภาพ เพื่อผลิตบุคลากรที่มีความรู้และความสามารถ ในการที่จะพัฒนาและยกระดับคุณภาพของสินค้า ด้วยทีมผู้สอนที่มีความรู้และประสิทธิภาพในการสอนอย่างแท้จริง เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษานำไปประกอบอาชีพได้ ซึ่งถือว่าวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ เป็นสถาบันแห่งแรก และแห่งเดียวที่เปิดสอนหลักสูตรนี้ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ ในปัจจุบันโลกของการแข่งขันทางด้านธุรกิจมีภาวะการแข่งขันที่สูงและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโลจิสติกส์หรือบริการจัดการด้านการขนส่งจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการควบคุมการไหลเวียนของสินค้าและบริการเพื่อให้ถึงมือผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วดังนั้นวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการจึงมุ่งที่จะให้ความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรในสาขาวิชาโลจิสติกส์เพื่อตอบสนองความต้องการของภาคธุรกิจซึ่งเปิดการเรียนการสอนทั้งในภาคปกติและภาคพิเศษโดยแบ่งเป็นสองแขนงวิชาได้แก่แขนงวิชาการจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลัง แขนงวิชาการขนส่งและกระจายสินค้า หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการระบบสารสนเทศเพื่อธุรกิจได้จัดตั้งตามความคิดของทีมงานผู้บริหารวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์และมองเห็นการไกลเพื่อที่จะมุ่งพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการพัฒนาซอฟต์แวร์และระบบสารสนเทศพัฒนางานประยุกต์ในรูปแบบต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อนำไปประกอบอาชีพได้ในวงการธุรกิจและอุตสาหกรรมทั้งภาครัฐและเอกชน หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจพาณิชยนาวี การจัดการขนส่งและดำเนินงานทางธุรกิจทางน้ำหรือการขนส่งทางเรือเป็นสาขาวิชาที่มีความสำคัญต่อการนำเข้าและส่งออกสินค้าและการค้าระหว่างประเทศโดยบุคลากรที่สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้ทั้งบริษัทชิปปิ้งการท่าเรือแห่งประเทศไทยและรับราชการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อีกด้วย และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการได้เปิดหลักสูตรใหม่อีกสองสาขาวิชาเพื่อให้สอดคล้องกับระบบทางธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงได้แก่หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการเล็งเห็นถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจค้าปลีกจึงได้เปิดหลักสูตรวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้ในวงการธุรกิจหรือเริ่มต้นสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองได้อีกด้วยโดยทางสาขาได้เปิดโครงการร่วมมือกับบริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดและบริษัท ซี พี เอฟ Trading จำกัด หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการตลาดในปัจจุบันวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการได้เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการตลาดเพื่อผลิตบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถตอบสนองความต้องการในวงการธุรกิจและอุตสาหกรรม และนอกจากนี้วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการก็พร้อมที่จะพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาพร้อมที่จะไปพัฒนาเศรษฐกิจอาเซียนทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเห็นได้ว่าวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการเล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะมุ่งมั่นและผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านธุรกิจและอุตสาหกรรมซึ่งมีความสำคัญต่อประเทศและมั่นใจได้ว่าบุคลากรที่สำเร็จการศึกษาพร้อมที่จะนำความรู้และความสามารถไปประกอบอาชีพได้อย่างแท้จริง วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพใช้หลักการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยยึดหลักที่ว่าการศึกษาที่มีคุณภาพจะพัฒนาผู้เรียนในวันนี้เพื่อให้เป็นผู้นำที่ดีในวันข้างหน้า และไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคตวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการจะยังคงพัฒนาและก้าวขึ้นเป็นวิทยาลัยชั้นนำที่มุ่งสร้างผู้นำสู่สังคมโลกนวัตกรรมอย่างยั่งยืน